โดนบริษัทนอกโทรทวงค่าส่วนต่างรถที่ขายทอดตลาดไปแล้ว เราควรทำยังไง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งกลับมาติดตามชมรายละเอียดกันนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างครับ หลายๆท่านเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ จะมีวิธีการอยู่นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเสร็จปุ๊บกดกระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดครับ เวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยก็จะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ แล้วคุณผู้ชมจะดูในทันที หรือคุณผู้ชมจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ แล้วแต่สะดวกเลยครับ หรือคุณผู้ชมไม่กดติดตามก็ได้ครับ แล้วแต่คุณผู้ชมครับ เข้ามาชมเข้ามาดู ระบบมันก็นับยอดในการชมการดูแล้วนะครับ แล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า อันเนี้ยถ้าเป็นงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศล อันนี้คือประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นการร่วมกันลงโฆษณาเนี่ยก็ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า เหมือนกันนะครับ ก็ สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นโปรโมชั่นของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แล้วก็ในส่วนของสินค้านะครับที่โฆษณากันในเทปนี้นั่นก็คือตัวที่เป็นซิมจากทางค่ายของ ดี แท็ก นะครับ ซิมจากทางค่ายของ ดี แท็ก ตัวนี้เป็นซิมในระบบเติมเงินนะครับ เรานำเสนอแต่ตัวซิมที่เป็นระบบเติมเงินเท่านั้นครับ เพราะว่ามันเป็นซิมที่ค่อนข้างที่จะคุ้มสำหรับคุณผู้ชม และก็เป็นซิมที่ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานของคุณผู้ชมนะครับ ใช้เมื่อไหร่ค่อยเติมเงินเข้าไปครับ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเติมเงินครับ มันสะดวกสบายง่ายดีสำหรับคุณผู้ชมนะครับ หลายๆท่านเนี่ยเจอคำพูดคำพูดหนึ่งที่มันฮิตกันมากในตอนนี้ก็คือในระบบที่แบบว่าใช้ก่อนแล้วจ่ายทีหลัง ใช้ก่อนจ่ายทีหลังก็คือเป็นซิมในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ เดือนไหนที่คุณผู้ชมไม่ใช้งานเดือนนั้นยอดบิลมันก็ยังขึ้นมาตามปกตินะครับ เราคุมค่าใช้จ่ายไม่ได้ครับ ใช้ใช้อยู่แล้วบิลมันจะขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ ใช้ในระบบเติมเงินดีที่สุดนะครับ ถ้าใครโทรมาให้เปลี่ยนมาเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนเนี่ยห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดนะครับ ยืนยันยืนยันคำเดิมว่าขอใช้ในระบบเติมเงินต่อไป นะครับ แล้วคุณผู้ชมก็จะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนไปเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะมีแต่ปัญหานู่นนี่นั่นสารพัดที่คุณผู้ชมคุมค่าใช้จ่ายไม่ได้นะครับ แล้วซิมนี้นะครับซิม ดี แท็ก เนี่ยคุณผู้ชมหาซื้อได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ แล้วณปัจจุบันนี้เขาปรับเปลี่ยนเอารูปแบบวิธีการขายใหม่นะครับ คุณผู้ชมไปซื้อซิมเปล่าอย่างเดียวเขาไม่ขายนะครับ คุณผู้ชมไปซื้อซิมเปล่า ดี แท็ก อย่างเดียวเนี่ยเขาไม่ขายนะครับ เขาขายพ่วงด้วยโปรโมชั่นเน็ตในราคา สองร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ซื้อซิมอย่างเดียวเขาไม่ขายแล้วนะครับ เมื่อก่อนเขาซื้อซิมอย่างเดียวเขาขายด้วยนะครับ แล้วก็จะมีราคาแล้วก็เติมเงินเข้าไปให้กับคุณผู้ชม แต่ณวันนี้คุณผู้ชมซื้อซิมอย่างเดียวเขาไม่ขายแล้วนะครับ ต้องพ่วงเติมเน็ตสมัครเน็ตเข้าไปด้วยนะครับ เขาถึงจะขายครับ มันเป็นการขายที่ไม่มีคุณภาพนะครับ คุณผู้ชมซื้อซิมมาอย่างเดียวไม่ไม่สมัครเน็ตด้วยนะครับ มันเป็นการขายที่ไม่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ทางบริษัทเขาก็กำชับมานะครับ ว่าซื้อซิมเบอร์ใหม่เนี่ย ให้ พยายามให้เขาสมัครเน็ตในครั้งแรกให้ได้ครับ ครั้งต่อไปเขาไม่ต่อเน็ตเขาไม่เล่นเน็ตในครั้งต่อไปก็แล้วแต่เขานะครับ แต่ครั้งแรกในการซื้อซิมเบอร์ใหม่เนี่ยต้องสมัครเน็ตครับ พยายามทำยังไงก็ได้ให้เขาสมัครเน็ตนะครับ ของการซื้อซิมเบอร์ใหม่ครั้งแรกนะครับ ทางร้านเขาก็เลยใช้กลยุทธ์กลวิธีในการถ้าไม่สมัครเน็ต ไม่ขายครับ นะครับ เพราะฉะนั้นขอ say no นะครับ ใครที่คิดว่าจะซื้อซิมอย่างเดียวโดยไม่สมัครเน็ตด้วยเนี่ย say no ครับเขาไม่ขายนะครับ ไปร้านอื่นเลยครับ นะครับ ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล ถ้าจะซื้อซิมที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล ซื้อซิมแล้วต้องสมัครเน็ตด้วยนะครับ ราคาเน็ตสองร้อยบาทขึ้นไปครับ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเลยครับ สมัครครั้งแรกครั้งต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช้เน็ตก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ เติมเงินรักษาเบอร์ไว้สิบบาทยี่สิบบาทต่อสามสิบวันก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ แต่ครั้งแรกในการซื้อซิมเบอร์ใหม่ต้องสมัครเน็ตด้วยครับ ถ้าไม่สมัครเน็ตเขาไม่ขายนะครับ นะครับเขาไม่ขายครับเขาไม่ง้อด้วยนะครับเขาไม่ง้อครับ ถ้าจะเอาตัวซิมที่ ถ้าจะเอาตัวซิมที่เป็นซิมอย่างเดียวคุณผู้ชมไปหาค่ายอื่นครับ ดูค่ายอื่นครับ ถ้าจะเอาค่ายของ ดี แท็ก ของค่ายของ True เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมต้องสมัครเน็ตด้วยนะครับ ซื้อซิมเบอร์ใหม่แล้วต้องสมัครเน็ตนะครับ ถ้าไม่สมัครเน็ตเขาไม่ขายนะครับ แต่คุณผู้ชมต้องไปดูค่ายอื่นครับ ถ้าจะซื้อซิมอย่างเดียวต้องมาดูค่ายอื่นครับ นะครับ ติดต่อทางร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้ตามช่องทางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดอีกทีนึงครับ นะครับ มันเป็นการขายที่ไม่มีคุณภาพนะครับ ซื้อซิมอย่างเดียวและไม่สมัครเน็ตนะครับ ร้านเขาเลือกที่จะไม่ขายนะครับ ขอไม่มีคุณภาพ ขอมีคุณภาพแบบปริมาณน้อยก็แล้วกันครับ ขายไปปริมาณมากแต่มันไม่มีคุณภาพมันก็ไม่มีผลประโยชน์อะไรครับ นะครับ แล้วซื้อซิมไปบางคนซื้อซิมไปไม่เติมเงินไม่สมัครเน็ตมันสุ่มเสี่ยงต่อการเอาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ และตอนนี้ทางค่ายมือถือทางทางกสทช.เขาเข้มขัดเข้มงวดเลยครับในการซื้อซิมเบอร์ใหม่ครับ นะครับ โดยเฉพาะทางค่ายมือถือเนี่ยครับเขาเข้มงวดเลยว่าซื้อซิมแล้วจะต้องสมัครโปรเน็ตโปรเน็ตด้วยในครั้งแรกนะครับ ครั้งต่อไปคุณผู้ชมไม่ต่อเน็ตไม่ใช้เน็ตก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ นะครับ แล้วซิมเนี่ยเมื่อซื้อซิมแล้วเนี่ยนะครับเขาจะต้องลงทะเบียนซิมให้กับคุณผู้ชมเอาบัตรประชาชนใครมาก็ได้ครับแต่เจ้าของบัตรต้องมาด้วยนะครับเพราะเขาต้องสแกนใบหน้าด้วยครับ นะครับ ซื้อซิมเบอร์ใหม่เอาบัตรประชาชนใครมาก็ได้ครับเอาบัตรอะไรมาก็ได้ครับที่ทางราชการออกให้แล้วเจ้าของบัตรจะต้องมาเองครับเพื่อต้องสแกนใบหน้าครับ เขาเข้มงวดเลยครับตอนนี้ครับเริ่มตั้งแต่วันที่วันจันทร์ที่ผ่านมาครับวันจันทร์วันที่เท่าไหร่ครับวันจันทร์วันที่ ยี่สิบเท่าไหร่ครับวันจันทร์ยี่สิบไม่ใช่วันจันทร์ครับวันวันเนี้ยวันพฤหัสครับ เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาครับทางค่ายมือถือเข้มงวดมากนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนซิมเอ่ยในเรื่องของการขายซิมแล้วจะต้องสมัครโปรเน็ตพ่วงเข้าไปด้วยในครั้งแรกครับเข้มงวดมากครับในวันนี้ครับการขายซิมไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เขาเน้นคุณภาพนะครับเขาไม่เน้นปริมาณครับแต่เขาเน้นคุณภาพในการขายครับ ขายได้เยอะแต่ไม่สมัครโปรเน็ตเลยถือว่าเป็นการขายที่ไม่มีคุณภาพนะครับย้ำกันอยู่นี่แหละครับ หลายท่านไม่เข้าใจครับ เขาเน้นคุณภาพในการขายซิมออกไปนะครับเพื่อสกัดกั้นการเอาซิมไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายครับ เพื่อเป็นการสกัดกั้นการเอาซิมไปใช้ในการทำเป็นมิจฉาชีพครับ นะครับ และที่ผมเช็คเช็คดูนะครับเบอร์ที่มีการโทรเข้ามาที่ผมนะครับเป็นกลุ่มของมิจฉาชีพที่ผมเช็คเช็คดูจะเป็นค่ายของสีน้ำเงินนะครับมากที่สุดครับ ค่ายสีน้ำเงินมากที่สุดครับที่จะเอาเบอร์มาทำเป็นมิจฉาชีพครับ นะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงวิธีมีวิธีการที่สกัดกั้นในกลุ่มของเหล่านี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมซื้อซิม ดี แท็ก ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับซื้อซิมแล้วไม่สมัครโปรโมชั่นเน็ตในครั้งแรกร่วมด้วยเนี่ยเขาไม่ขายนะครับ ไปหาร้านอื่นเลยครับ นะครับหรือจะไปหาเครือข่ายอื่นก็ได้นะครับ ย้ำชัดๆเลยว่า ดี แท็ก กับ True ถ้าเปิดเบอร์ใหม่ซื้อซิมเบอร์ใหม่ต้องสมัครเน็ตราคาสองร้อยบาทขึ้นไปร่วมด้วยครับเขาถึงจะขายนะครับไม่งั้นเขาไม่ขายครับไปดูค่ายอื่นครับ นะครับถ้าจะเอาซิมอย่างเดียวเนี่ยไปดูค่ายอื่นครับราคาซิมหนึ่งร้อยบาทครับไปดูค่ายอื่นครับ จบแค่นั้นครับ นะครับหาซื้อได้ที่ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ซิมเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบของซิมอีกครับจากทางค่าย ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับซิมอันนี้ที่เห็นก็คือซิมของ Happy Net ครับเจาะกลุ่มการเล่นเน็ตครับแต่จริงๆแล้วเอามาสมัครได้หมดเลยทุกทุกซิมนะครับรูปแบบซิมครับ มันจะมีซิม Happy Call เน้นใช้โทรนะครับจะมีซิม Happy Call เน้นใช้โทรซิมพม่าซิมกัมพูชาซิม อะไรอีกซิมโซเชียลซิมหลายรูปแบบซิมครับ จริงๆแล้วเอามาสมัครเน็ตได้หมดยกซิมยกเว้นซิม Happy Call ครับที่เอามาสมัครเน็ตแบบราคาแบบซิมปกติทั่วไปไม่ได้ครับ Happy Call ก็คือการเน้นใช้โทรอย่างเดียวครับ มุ่งไปที่การโทรแหละครับ Happy Call ครับ แต่ถ้าซื้อซิมปกติทั่วไปก็สมัครเน็ตโปรโมชั่นราคาสองร้อยบาทมันได้แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอดสามสิบวันด้วยครับก็ยังคุ้มอยู่ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากคุณผู้ชมนะครับ ราคาซิม ห้าสิบ บาท แต่ต้องสมัครเน็ตในราคา สองร้อย บาทพ่วงพ่วงพ่วงเข้าไปด้วยนะครับ เขาถึงจะขายให้กับคุณผู้ชมนะครับ เงื่อนไขก็มาแบบนี้ครับ ในเมื่อทางบริษัทเขากำหนด รูปแบบในการขายว่าจะต้องเป็นการขายที่มีคุณภาพ การขายที่มีคุณภาพคืออะไรย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือการเปิดเบอร์ใหม่แล้วต้องสมัครเน็ตในวันนั้นร่วมด้วยนะครับ ในครั้งแรกร่วมด้วยครับ ถึงจะเป็นการขายที่มันมีคุณภาพขึ้นมาครับ ถ้าซื้อซิมไปอย่างเดียวไม่สมัครเน็ตก็เป็นการขายที่ไม่มีคุณภาพครับ ขายได้เยอะก็จริงแต่ไม่สมัครเน็ตเลยก็ถือว่าเป็นการขายที่ไม่มีคุณภาพนะครับ มันจะมีผลต่อการจัดโปรโมชั่นเน็ตแบบราคาพิเศษให้กับทางร้านเขาด้วยนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าโปรเน็ตใต้ดินโปรเน็ตใต้ดินนั่นแหละครับ ร้านไหนที่เป็นร้านที่มีคุณภาพเนี่ยเวลาบริษัทเขาพิจารณาโปรเน็ตพิเศษพิเศษราคาพิเศษมาเนี่ยนะครับเขาจะพิจารณาร้านที่ขายแบบมีคุณภาพนะครับ ไอโปรเน็ตใต้ดินที่คุณเรียกกันนะครับ นั่นแหละครับคือ เป็น สิทธิพิเศษสำหรับร้านที่ขายซิมแล้วมันมีคุณภาพครับ นั่นแหละแค่นั้นแหละครับนะครับหาซื้อได้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางได้หมดทุกสาขาได้หมดทุกธุรกิจในเครือครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ นะครับ ติดต่อสาขามานังศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ดโทรศัพท์พูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็ทาง ไอ ดี ไลน์ S A R A W U T C O M P U T R เบอร์โทรศัพท์แอดไลน์ได้ด้วยนะครับ สะดวกและรวดเร็วที่สุดก็คือติดต่อทางไลน์กันนี่แหละครับ มันมีระบบแจ้งเตือนตึ้งตั้งตึ้งตั้งตึ้งตั้งกันเข้ามาครับ แล้วไลน์นะครับไลน์คุณผู้ชมจะต้องมีรูปหน้าของตัวเองนะครับแล้วก็มีการโพสต์ในไทม์ไลน์ด้วยนะครับเขาถึงจะรับเป็นเพื่อนนะครับถ้าไม่มีสองอย่างนี้เขาไม่รับเป็นเพื่อนนะครับเพราะว่ามันมีมิจฉาชีพเยอะแล้วก็มีพวกกลุ่มเข้ามาป่วนเยอะครับมาแสดงความคิดเห็นแบบเสือกๆมาอาสอบถามข้อมูลแบบเสือกๆนะครับเยอะเลยครับ เขาก็เลยต้องบล็อกนะครับเขาต้องสกรีนสกรีนสแกนไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาของพนักงานนะครับในต้องมานั่งตอบข้อความแบบเสือกๆกันอยู่นะครับ ด่าเสือกไม่ผิดกฎหมายหมิ่นประมาทนะครับด่าเสือกไม่ผิดดูหมิ่นด้วยนะครับ ด่าเสือกเป็นแค่คำแบบไม่สุภาพนะครับ ด่าเสือกไม่ผิด ในส่วนของข้อกฎหมายนะครับ ด่าเสือกนั้นเป็นแค่คำที่ไม่สุภาพแค่นั้นเองครับด่าไอ้เสือกอีเสือกนะครับไอ้พวกเสือกนั้นไม่ผิดครับ นะครับด่าไปเถอะ นะครับแล้วทีนี้ต่อไปครับ มาถึงในส่วนของข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับกับการร่วมงานสังสรรค์ศิษย์เก่าคืนสู่เหย้าชาวเกษตรสตูลครับ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ณ ณ ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูล ศิษย์เก่าทุกๆท่านนะครับศิษย์เก่าทุกๆรุ่นครับไม่ว่าจะเป็นท่านที่จบในชื่อของโรงเรียนเกษตรกรรมสตูลหรือวิทยาลัยเกษตรกรรมสตูลนะครับหรือจะจบในชื่อของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลในทุกๆรุ่นครับถ้าท่านว่างก็สามารถที่จะเข้าร่วมงานสังสรรค์ศิษย์เก่ากันได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณครูอันธิกาฟิเล่ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด หรือเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยเช่นกันนะครับในการเข้าร่วมงานสังสรรค์ศิษย์เก่าคืนสู่เหย้าชาวเกษตรสตูลวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีๆ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับฝากมาได้เลยครับเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับเราอยู่ได้ด้วยโปรโมชั่นของอินเทอร์เน็ตนะครับเราอยู่ได้ด้วยการโฆษณานะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวเน็ตจากทางค่ายของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินครับได้ทุกเบอร์ครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครตามรหัสตรงนี้ได้หมดเลยนะครับมีแบบหนึ่งเมกสี่เมกสิบเมกแล้วก็ด้านบนจะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีด้านล่างจะเป็นตัวเน็ตแถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่ายของ ดี แท็ก อย่างเดียวนะครับกดตามรหัสได้เลยครับสนใจโปรโมชั่นตัวไหนสนใจราคาไหนสนใจความเร็วไหนนะครับกดรหัสกันได้เลยครับมีราคามีปริมาณวันจำนวนวันบอกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงครับราคาจะสูงนิดนึงครับ ไม่อั้นในราคาจะสูงนะครับณวันนี้ครับ ใครที่ใช้เน็ตไม่อั้นราคาถูกๆอยู่พยายามรักษาไว้ให้ดีครับถ้าหลุดแล้วหลุดเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งบ่นหมีอยู่นี่ครับ ถ้าหลุดแล้วหลุดเลยนะครับโปรเน็ตราคาถูกๆเหมือนกันเช่นสี่เมกไม่อั้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายใครใช้ตัวนี้อยู่รักษาไว้ให้ดีครับถ้าหลุดแล้วหลุดเลยหมดแล้วหมดเลยนะครับจบแล้วจบเลยนะครับ นะครับบอกเตือนแล้วนะครับบอกเตือนแล้วครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับ ต่อมานะครับของค่าย เอ เอส กันบ้างครับ เอ เอส ตัวนี้นะครับเป็นเน็ตไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วนะครับแล้วก็เป็นตัวเน็ตที่ไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วเหมือนกันนะครับไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วแต่ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องเดี๋ยวเขาจะลด speed เราลงนะครับเงื่อนไขมันมีอยู่แค่นี้แหละครับ สมัครได้ทุกเบอร์เหมือนกันครับ เอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมครับสมัครได้หมดเลยครับตามรหัสตรงนี้คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับ กดได้เลยครับมีราคาบอกไว้แล้วนะครับรวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ตัวที่เป็นแนะนำก็คือสองเมกสามร้อยแปดสิบบาทสามสิบวันนะครับแล้วก็สี่เมกสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทสามสิบวันนะครับ อันนี้คือเต็มเต็มสามสิบวันไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับแล้วก็มาดูตัวนี้ของทางค่าย เอ เอส นะครับเป็นตัวแบบหนึ่งวันสองวันแล้วก็สามวันคุณผู้ชมถ้าชื่นชอบก็กดตามรหัสกันตรงนี้ได้เลยนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับ เดี๋ยวขอดูก่อนมีอะไรอีกบ้างนะครับ ส่วนโปรโมชั่นของทางค่ายของ True นะครับติดต่อกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลตรงนี้ได้เลยครับ มีอยู่นะครับโปรโมชั่นก็เหมือนเหมือนกันเลยครับทั้งสามค่ายหลักๆครับ ดี แท็ก เอ True ครับโปรโมชั่นก็สเปคเดียวกันครับระยะเวลาเดียวกันครับแล้วก็ราคาเดียวกันครับ ไม่ต้องบ่นว่าแพงนะครับไม่ต้องบ่นว่าค่ายนู้นแพงไม่ต้องบ่นว่าค่ายนี้แพงครับเหมือนกันครับเช็คดูดีๆก่อนที่จะพูดนะครับ เช็คราคาดูดีๆครับก่อนที่จะพูดนะครับมันราคาเหมือนกันทั้งหมดแหละครับ บางท่านบอกว่าค่ายนู้นแพงค่ายนี้แพงค่ายนั้นแพงเหมือนกันทั้งหมดแหละครับเช็คดูราคาดูดีๆครับก่อนที่จะพูดนะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของประเด็นเรานะครับที่บอกกับคุณผู้ชมไปในตอนต้นเทปว่า เมื่อมีบริษัทนอกโทรมาทวงหนี้ค่างวดของรถค่าส่วนต่างของรถที่มีการขายทอดตลาดไปแล้วเนี่ยเราควรที่จะทำกันยังไงนะครับหลายๆท่านเนี่ยเจอครับผ่านมาแล้วสองปีผ่านมาแล้วห้าปีผ่านมาแล้วเก้าปีครับยังมีโทรมาทวงกันอยู่ทุกวี่ทุกวันยังมีโทรมาทวงกันแบบทุกๆเดือนอยู่เลยครับ มันเป็นเรื่องปกติของมันนะครับที่มันจะทวงนะครับ แล้วบริษัทนอกเป็นบริษัทที่ไปซื้อหนี้เสียมาแล้วเอามาทวงนะครับ บริษัทนอกนะครับไปซื้อหนี้เสียมาจากไฟแนนซ์นะครับแล้วเอามาทวงหนี้ครับเผื่อฟลุกไงครับ ถ้าคุณผู้ชมไปเผลอจ่ายปุ๊บเนี่ยนะครับฟลุกมาเลยครับฟลุกเลยครับ ไม่ต้องจ่ายนะครับอันดับแรกคือไม่ต้องจ่ายครับ ไม่ต้องจ่ายนะครับแล้วก็ทำยังไงต่อครับบอกมันไปเลยครับว่าขอออกหมายฟ้องหนี้มาครับ ให้มันออกหมายฟ้องหนี้มาครับ ไฟแนนซ์รถเนี่ยนะครับให้มันออกออกหมายฟ้องหนี้มาครับ แล้วก็บอกมันต่อไปว่าถ้ามันฟ้องหนี้มาแล้วก็ไปสู้คดีหนี้ผู้บริโภคกันในชั้นศาลครับ จ่ายไม่เต็มตามที่มันเรียกมาครับ นะครับ มีวิธีการรับมือแค่นี้แหละครับ แล้วการทวงหนี้โทรทวงได้วันละหนึ่งครั้งครับถ้ามันโทรมาสองครั้งบอกว่ามันมึงกำลังทำผิดพรบทวงหนี้นะครับ แล้วทวงหนี้ทวงหนี้ด้วยความสุภาพนะครับข่มขู่กรรโชกก็ผิดพรบทวงหนี้อีกครับ นะครับ แล้วคุณผู้ชมครับไม่ต้องจ่ายหนี้นะครับมันโทรมาทวงไม่ต้องจ่ายหนี้ครับ รอไป ชำระว่าความกันที่ศาลอย่างเดียวตอนมันฟ้องเรียกหนี้มานะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ต้องจ่ายหนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมจ่ายหนี้อาอายุความของหนี้จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ สมมติผ่านมาแล้วเก้าปีคุณผู้ชมไปจ่ายหนึ่งบาทอายุความเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ อายุความของหนี้ค่าส่วนต่างรถเนี่ยนะครับเขาเริ่มนับตั้งแต่วันที่รถขายทอดตลาดได้นับไปสิบปีครับ และต้องฟ้องภายในสิบปีถ้าฟ้องภายหลังจากสิบปีไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการฟ้องที่หนี้ที่มันขาดอายุความไปแล้วครับเราต้องไปสู้ในศาลแล้วเราจะชนะครับ ยังไงยังไงเราชนะอยู่แล้วครับถ้ามันมีหนี้ที่มันหมดอายุความไปแล้วครับ แล้วหมดอายุความไปแล้วสิบปีสมมุติอ่าหนี้มันผ่านไปแล้วสิบสองปีแล้วเขาให้เราจ่ายหนี้คุณจ่ายหนึ่งบาทหนี้เริ่มนับอายุความหนึ่งใหม่นะครับสิบสองปีที่ผ่านมาถือว่าศูนย์เปล่านะครับ ไม่ต้องจ่ายหนี้เลยครับ นะครับหนี้ค่าส่วนต่างรถค้างไว้แบบนั้นแหละครับมันทัวทวงก็ให้มันทัวทวงไปครับ แล้วมันทัวทวงวิธีการตัดปัญหาคือบอกมันไปว่า ให้บริษัทมึงน่ะฟ้องเรียกหนี้มาได้แล้วกูพร้อมที่จะไปสู้หนี้ในชั้นศาลแล้วครับ คดีผบคดีผู้บริโภคเนี่ยมันไม่ต้องติดคุกครับ แค่ทำหนังสือไปเพื่ออ่าสู้คดีหนี้ไฟแนนซ์เนี่ยนะครับค่าพิมพ์เอกสารหนังสือ สามพัน บาทครับแล้วอย่าไปโดนทนายความเขาหลอกอีกนะครับ ผมเนี่ยซื้อทนายความมาแล้วหนึ่งคนครับ ขอไม่บอกแล้วครับซื้อทนายความมาแล้วหนึ่งคนครับ มันคิดค่าทำเขียนใบอย่างเนี้ยครับ แปดพัน บาทครับผมซื้อมาแล้วครับ ซื้อทนายความคนนั้นมาแล้วครับ นะครับ เขาทำกันแค่ สามพัน บาทครับพิมพ์ใบใบสู้คดีไฟแนนซ์นะครับเขาพิมพ์กันแค่ สามพัน บาทครับ แล้วทนายความคนไหนที่บอกว่าเรียกเกิน สามพัน นั่นก็คือแสดงว่ากำลังตุกติกแล้วครับ มาตรฐานของทนายความอยู่ที่ สามพัน บาทครับเขาพิมพ์ใบนั้นแหละครับแล้วคุณถือใบนั้นไปสู้ในชั้นศาลด้วยตนเองได้เลยครับ ไปเลยครับ ถือใบนั้นแหละครับไปวันที่ เขานัด หนี้นะครับ ไปที่ศาลและไปไปให้จบในห้องพิจารณาคดีนะครับไปให้จบให้ศาลนั่งคำพิพากษานะครับ ถ้าคุณผู้ชมไปศาลแล้วคุณผู้ชมไม่เข้าไปในห้องพิพากษานะครับถือว่าคุณผู้ชมไม่ได้ไปศาลหนี้นั้นแหละครับจะมีปัญหาทันทีแล้วครับ ต้องเข้าไปในห้องพิจารณาคดีนะครับแล้วให้ศาลพิพากษาลงว่าจะทำยังไงกันต่อนะครับ ถึงจะเป็นการไปศาลแล้วไปจัดการหนี้ให้มันจบนะครับถือเป็นการสู้หนี้นะครับ บางท่านเนี่ยไปศาลปุ๊บ <coughs> แล้วมันจะมีระบบอของทนายความของทางฝ่ายไฟแนนซ์นะครับ เขาขอเจรจา พอเจรจาเสร็จปุ๊บหรือเขาบอกว่าให้กลับบ้านไปก่อนแล้วอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วคุณกลับบ้านโดยที่คุณไม่เข้าไปนั่งในห้องพิจารณาคดีโดยที่ศาลยังไม่ได้นั่งบัลลังก์เนี่ยนะครับคุณจะเสียเปรียบทันทีเลยครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าเมื่อไหร่ที่มันไปถึงศาลแล้วคุณต้องเข้าไปนั่งในห้องพิจารณาคดีนะครับและให้ศาลนั่งบัลลังก์ว่ากันไปว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ โดยปกติถ้าคุณผู้ชมถือใบสู้ไฟแนนซ์ไปนะครับ ศาลจะพิพากษาในส่วนของการยกฟ้องนะครับโดยส่วนมากยกฟ้องครับ แล้วคุณไม่ต้องจ่ายครับถ้าจ่ายก็จ่ายไม่กี่บาทครับไม่ถึงตามยอดที่มันฟ้องมาครับ ประเด็นเขาในเทปนี้ก็คือจะรับมือยังไงเมื่อโดนบริษัทนอกโทรมาทวงหนี้ค่าส่วนต่างรถที่ขายทอดตลาดไปแล้วก็คือหนึ่งครับ ก็บอกมันไปว่ารอฟ้องหนี้ครับ บอกกันไหมว่าไม่จ่ายแล้วรอฟ้องหนี้ครับ แค่นั้นแหละครับ คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวการไปศาลนะครับ ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับการไปศาลครับ โดนไฟแนนซ์โทรมาครับ มันสามารถโทรมาได้แค่วันละหนึ่งครั้งในการทวงหนี้นะครับ แล้วการทวงหนี้เนี่ยจะต้องใช้คำพูดที่สุภาพข่มขู่กระโชกโฮกฮากไม่ได้ครับ ผิดพรบทวงหนี้นะครับ นะครับ คุณผู้ชมฟังไว้นะครับ มันโทรมาปุ๊บ โทรถามทวงหนี้แล้วก็ก็บอกกันไปเลยครับว่าไม่จ่ายแต่ขอให้ฟ้องหนี้มาครับ เพื่อจะไปเคลียร์กันที่ศาลนะครับ มันจะได้จบๆครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณผู้ชมไปจ่ายแม้แต่หนึ่งบาทนะครับ อายุความของหนี้เริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ ผ่านมากี่ปีแล้วมันก็สูญเปล่าไปครับ เริ่มนับอายุความใหม่นะครับ นับจากวันที่จ่ายครั้งหลังสุดนะครับ โดยปกติเวลานับอายุความนับตั้งแต่วันที่รถขายทอดตลาดได้ครับ แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องไปจ่ายแล้วนะครับ อายุความนับสิบปีครับ เกินสิบปีไปแล้วไปสู้ในส่วนของคดีที่ขาดอายุความไปแล้วครับ ชนะครับ ถ้าไม่สู้ก็คือแพ้ครับ ต้องสู้อย่างเดียวครับ นะครับ คดีไฟแนนซ์คดีเป็นคดีผบครับ มันเป็นคดีผู้บริโภคครับ ไม่ต้องไปนั่งใต้ถุนศาลครับ มันเป็นคดีแพ่งครับ ไม่ต้องไปนั่งใต้ถุนศาล ไม่ต้องประกันตัว ไม่ต้องอะไรครับ เดินขึ้นศาล ศาล นั่งบัลลังก์พิพากษาเสร็จปุ๊บก็คุณผู้ชมก็กลับบ้านได้ครับ จะจ่าย จะไม่ต้องจ่ายเลยไม่สักบาทหนึ่ง หรือจะจ่ายนิดๆหน่อยๆก็แล้วแต่ศาลท่านจะพิจารณาครับ จบแค่นั้นแหละครับ นะครับ ไม่ต้องไปกลัวไอ้พวกบริษัทนอกที่โทรมาทวงหนี้ครับ มันไปซื้อหนี้เสียมานะครับ มันไปซื้อหนี้เสียมาจากไฟแนนซ์แล้วก็เอามาโทรทวงทวงทวงเผื่อฟลุกครับ ถ้าเขาจ่ายนะมันจะได้ในส่วนของ อะไรนะแบ่งแบ่งอะไรเนี่ยแหละครับ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวครับ เป็นหนี้ของไฟแนนซ์อยู่ก็ค้างไว้หน่อยนั่นแหละครับ รอให้มันฟ้องมาครับ นะครับ วิธีการรับมือมีแค่นี้ครับ หนึ่งบอกมันว่าไม่จ่ายนะ ไม่ต้องทวงหรอกไม่จ่าย รอฟ้องหนี้มาครับ ไม่จ่ายแต่รอฟ้องหนี้ครับ จบแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับทริปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ